การเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร ตัวแรกรูปที่เป็นน้ำแข็งก็คือของแข็งนะคะ ส่วนอนุภาคของของแข็งนะคะก็คือ จะเกาะกันติดแน่นไปเลยค่ะ 2นะคะสสารที่เป็น น้ำนะคะ หรือว่าของเหลวนะคะ อนุภาคของของเหลวนะคะ ก็คือจะเกาะตัวกันแน่น แต่ว่าก็แยกตัวบ้าง ส่วนแก๊สเนี่ยอนุภาคของแก๊สนะคะ ก็คือจะกระจายไปโดยรอบๆเลยค่ะ โดยสถานะของสารนะคะ ก็คือจะมี 3 สถานะของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ ของแข็งเนี่ยจะมีอนุภาคที่อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ อนุภาคไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะทำให้แรงยึดเหนี่ยวอนุภาคสูงกว่า ในสถานะอื่นของสารชนิดเดียวกันนะคะ มีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่แน่นอนนะคะ ไม่ขึ้นกับภาชนะที่บรรจุนะคะ ตัวอย่างของสารที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ อย่างเช่นเหล็กอลูมิเนียม ทองแดง หรือว่าเงินค่ะ ของเหลวนะคะ อนุภาคนะคะจะอยู่ห่างกันเล็กน้อยนะคะทำให้อนุภาคสามารถเคลื่อนที่ได้ รูปร่างไม่แน่นอนนะคะ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ แต่ว่าปริมาตรเนี่ยไม่ขึ้นกับภาชนะนะคะ ตัวอย่างของสารที่มี สถานะเป็นของเหลวนะคะ เช่นน้ำ แอลกอฮอล์โบรมีนนะคะ ส่วนที่เป็นแก๊สนะคะ อนุภาคจะอยู่ห่างกันนะคะ แรงยึดเหนี่ยวจะมีค่าน้อยมากนะคะทำให้เคลื่อนที่ได้มากที่สุดนะคะ จะมีปริมาตรและรูปร่างตามภาชนะ ที่บรรจุนะคะ ตัวอย่างของสารที่มีสถานะเป็นแก๊สนะคะ เช่น แก๊สออกซิเจน แก๊สไฮโดรเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สไนโตรเจนค่ะ การเปลี่ยนสถานะของสารนะคะ จากของแข็งไปของเหลวไปแก๊สนะคะ จากของแข็งไปของเหลวเนี่ยเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ ส่วนของเหลวไปแก๊สเรียกว่าการระเหยค่ะ เราจะเรียกรวมๆกันว่าการระเหิดนะคะ คือ การระเหิดเนี่ยคือ เป็นของแข็งนะคะ จะกลายเป็นไอนะคะ โดยไม่ผ่านของเหลวค่ะ ส่วนแก๊สไปของเหลวนะคะ เรียกว่าการควบแน่นนะคะ จากไอไปเป็นของเหลวนะคะ ส่วนของเหลวไปยังของแข็งนะคะ เราจะเรียกว่าการแข็งตัว คือของเหลวไปยังของแข็งนะคะ เรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ โดยจะมีการดูดกลืนพลังงานนะคะ แล้วก็คายพลังงานค่ะ